ทำไปทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
เชี่ยอลิสหรอหุยเวทสามชิบหายแล้วมึงเปิดมา mage สามเลยอะพอเหอะ พอ โอ้ย
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมึงอะไรอะอะไรอะใจเย็นเพื่อน
Kind of encounters will they have?
โอ้ไปแล้วบัฟแดงกูไอ้แกไอ้มึงจะโยนกูใช่ไหมมึงเจอแน่กูจะแดกคีบกลางมึงให้หมดไอ้เวนไอ้ไม่เหลียวฟ้าดิไอ้ no ไอ้ไอ้ไม่แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้ไอ้สัตว์ยืนดูยืนดูเว้ยยืนดูไอ้
Life is so fragile, yet it can condense into
เอาเลยครับเราเปิดลิเลน่าป่าเลยเดี๋ยวเราไม่ได้เล่นนะเราจะโดนในทีมด่าไหมเรามาดูกัน
ทำไปทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
เชี่ยอลิสหรอหุยเวทสามชิบหายแล้วมึงเปิดมา mage สามเลยอะเอนโซ offlane มึงเป็นเชี่ยอะไรกูเกลียดเอนโซ
ตายห่าไอ้ กูเลยหมดไฟห้อย
มึง mage เป็นเวทสี่นะเนี่ยพอเหอะ พอ โอ้ย โอ้โหป้ามึงมึง carry มันก็ mage โอ้เพื่อน โอ้ยอลิสก็ mage carry ก็ mage ขอบใจนะที่ offlane มึงไม่เป็นลอเรียวให้กูไอ้ฝั่งตรงข้ามนี่นึกว่ามึงมาเล่น mage ห้ากันปะเนี่ย นี่เราเปิดแบบแรงๆเลยถ้าผมพูดไปเดี๋ยวมันจำได้นะเราพิมพ์ไปแล้วกันแล้วกูเกลียดอลิส roam มากๆเลยนะเว้ยผมไม่โคตรเกลียดเลย
The lustrous palace is the end,
อะไรอะเป็นไรอะ
and also
ฟิกดิอ่ะเสียฟิกมึงมาเสียฟิก
life's beginning.
เออวายใครบอกกูบ่นอะไรวะ
Building an eternal
บ่นอะไรมึงยังหยิบมาเออก็กูหยิบมาแล้วไงมึงก็ควรจะเป็นตัวอื่นปะวะลิเลน่ามันป่าได้เพื่อน
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมึงอะไรอะอะไรอะ
Comes and goes innumerable
ใจเย็นเพื่อน
What kind of encounters will they have?
โอ้ไปแล้วบัฟแดงกูไอ้แกไอ้มึงจะโยนกูใช่ไหมการที่เราเปิดอย่างเงี้ยมันเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าต่อให้เพื่อนหยิบอะไรมาเราไม่ควรไปบ่นเพื่อนนะครับถ้าคุณบ่นเพื่อนปุ๊บมันจะมีอภินิหาร ฟ้าผมฟ้าผม เฮ้ยรู้เข้าอ่ะ
The clouds and rain, illusion ceases.
วู้ วู้ ฟ้าอยู่ใครอยู่ไกลแก่โอ้โห ไอ้ เหี้ย ย แกเดือนแล้วครับผมมึงเจอแน่กูจะแดก creep กลางมึงให้หมดไอ้เวนมึงเจอกูแท็กรัวๆแน่มึงไม่ต้องวิ่งกลับมามีทุก skill ใช้หมด เออเออไม่ต้องได้สักตัวสมหน้ามึงว่ากูจะโดน buff แดงต่อปะ ไม่เหลือขี้แต่ฉันเก็บผนิตไว้จ้าขอโทษนะจ้าเอาตีเอาตีอ้าวดิเออช่วยฟาร์มจ้า อาจ้าเอาจ้าจ้าจ้า จิ๊กกู <laughs> ถือว่าเป็นข้อดีนะครับเพื่อนได้ช่วยเราฟาร์มเราจะได้แบบเดินเกมเร็วๆครับเพราะว่าลิเลียนามันเป็นตัวเดินเกมช้าอยู่แล้วนะ ก็อย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญของเราคือการมาแท็กเลนกลางนั่นไงล่ะ จุกรูทันมาเพื่อนผนิตนี้เราต้องเก็บนะ buff ฟ้าเนี่ยกูโดนแน่ น้องไอรักลุงตู่อ๋อ อ๋อแท็กกลางก่อนไปฟาร์มครับ เอ้แท็กมันแท็กมันแท็กมันเยอะเพื่อนเออดีช่วยกันแท็กช่วยกันแท็กไม่ต้องรวยเออถือว่าช่วยกันเว้ยสามัคคีสามัคคีทีมเราสามัคคีวู้ฮู้อีเด็กดอกตายแล้วอู้อลิสแบบโคตรกระโปกเลยแบบมึงตายง่ายจัดเลยตัวมึงอะ ก็มาเด้ทำเพื่อนกูเหรอไอ้นิดเพื่อนกูนะเว้ยมาเด้มาเด้เออเอาไปอีกนิดมึงเปิดกูตาม เออมึงเจ๋งเหรอวะเออเป็นไงกูกับเพื่อนรักเวงอ่าไปต่อ ซ่าเหรอเอ้าไอลิเอ้าเป็นเป็นไรอ่ะเฮียรอบนี้แบบปล่อยไปแล้วกันเรารีบเอา buff แดงถือว่าเขาก็ไม่ได้ buff แดงแต่ถ้ามันยังวิ่งมา buff แดงนี่กูเหลือจะเชื่อเลยนะก็ดีนะเหมือนเพื่อนช่วยเดินเกมอ่ะไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ผมอย่างหิวฮะ อ้าไม่ตายด้วย ช่วยกูด้วยดิช่วยกูด้วยดิเออขอบใจเพื่อนเออฆ่ามันเลย ไม่ฆ่ามันวะเออฆ่ามันเออน้องไอ้ไอ้สัตว์ ขอบใจเพื่อนไอ้เออขอบใจกูก็มาเหมือนกันเลนกลางเมื่อก็มาไอ้เพื่อนรัก ไอ้ไม่เหลียวฟ้าดิไอ้เฮ้ย นอไอ้จิ๊กกึกกึไอ้ไอ้ไม่แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้ไอ้สัตว์ ไอ้เออยืนดูยืนดูเว้ยยืนดูไอ้ เฮ้ยเป็นเชี่ยอะไรไม่ตายวะไอ้มันจะรู้ป่าวะเมื่อกี้ผมแอบยืนดูอะ แบบช่วยมันช้ามันจะรู้ป่าวะทุกคนว่ามันรู้ป่ะ เฮ้ยไอ้ไอ้อันติดิไอ้ โอ้ยเราประสานเพื่อนรักครับผม โป๊กโดนสองก็ครึ่งหลอดนี่ผมมาไอ้เดินทุกที่ขอลังเสริมเฮียไอ้แม่งเดินล่า creep เลยเฮียไอ้นักแดก creep แม่งแบบเดือดมากอ่ะมันเล่นดีนะเว้ยไอ้จริงมันเดินเดือดมากอ่ะมันแบบ creep อยู่ไหนแม่งไปหมดอ่ะคือแบบ buff ก็ไปอ่ะแล้วแม่งเดินเร็วด้วยมันใช้พลังของไอ้ปู่ได้ดีมากนะเฮ้ยทำไมเลนบนปล่อยอ่ะ กูเก็บเลือดไอ้ด้วยเฮ้ยหูไม่น่าปล่อยเลยเพื่อน เออ teamwork mage สี่ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดอันโน พูดไปหมดครับ
Take a handful of clear
โบ๊ะ โบ๊ะ มาแล้วครับทีมผมอย่างตึงทีมกูแม่งมาได้ไงวะ ตอนนี้ไอ้อะผมน่าจะสมานฉันท์แล้วนะน่าจะไม่มีอะไรเราต้องรีบออกจ่อเวทนะครับถ้าแบบ mage เยอะขนาดนี้สำคัญเลย วิ่โคตรแรงครับมันเสียล้างเลย วิ่เฮ้ยแล้วจะจบแล้วอะฮัลโหลไอ้เหี้ยดาบตัวอย่างเกรียน ดาบตัวอย่างเกรียนนะดาบตัวอย่างเกรียนนะเชี่ยอลิสแม่งก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยพลังกันปึง
The creatures of the illusion sea are
เฮ้ยเก้านาที ไอ้เหี้ยดาบตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงกู กูกูงงมึงงงไหมกูไม่รู้มึงงงหรือเปล่าแต่กูงงมากนะเฮ้ยเดี๋ยว คือกูชนะกับอะไรเนี่ยคือไอ้เหี้ยนี่ก็แย่งบัฟกูแล้วคือกูชนะแล้วผมที่สี่ด้วยนะ